เขายังจมกับความรู้สึกผิดในใจ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุล 3เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน 9เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 5ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุลมที่ขึ้นมา เป็นคนที่ชัดเจนจริงใจ กล้าตัดสินใจมีความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง ไปไหนได้เอง ทำอะไรได้เองนะคะ ทำงานเก่ง เก่งการคำนวณนะคะ เก่งการเงิน เก่งการวางแผน ไม่ยอมใครนะคะ ไม่อ่อนข้อให้กับใคร สู้มาสู้กลับ ร้ายมาร้ายกลับ ดีมาดีกลับเลยนะคะ ในพลังงานของคุณ เรามาดูกันว่าใครที่ยังจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่อยู่ในใจนะคะ ใครยังจมกับเรื่องราวความรู้สึกผิดที่อยู่ในใจของเขานะคะ ขอพลังงานเขาหน่อย คิงถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 5ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 3ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ 7เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุไฟคนธาตุดิน ทั้งดุแล้วก็หยิ่งด้วยนะคะ ในพลังงานของเขา เป็นคนดุเหมือนกันเลยนะคะ คุณก็ดุเขาก็ดุ เขาเองก็เด็ดขาดก็จริงจัง เหมือนเป็นคนเก่งสองคนที่อาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็มีทิฐิมีอีโก้ด้วย เชื่อมั่นในความคิด ในการตัดสินใจของตัวเองด้วยนะคะ แต่พลังงานของเขาตอนนี้เหมือนเขาเฝ้ารอเฝ้าคอยตั้งหน้าตั้งตารอคอยบางสิ่งบางอย่างหรือว่าใครบางคนนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะคุณมี5ดาบเขามี5ไม้ มีเรื่องราวที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันไม่ยอมให้กันนะคะ แต่ถ้าเทียบความดุแล้วเลเวลความดุของคุณอาจจะมากกว่าเขานิดนึง ถ้าเทียบเลเวลของความมีอีโก้ความปากแข็งของเขาอาจจะมากกว่าคุณนิดนึงนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วนิสัยใกล้เคียงกันมากดุเหมือนกัน เชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกันปากแข็งเหมือนกันนะคะ ชอบเอาชนะเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ เรามาดูกันว่าเขาจมอยู่กับเรื่องราวอะไรนะคะ หรือว่าเขารู้สึกผิดกับเรื่องราวอะไรนะคะ เขารู้สึกผิดในเรื่องราวอะไรนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาที การทำงานนะคะ ก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ ความห่างไกล การรอคอย การเปลี่ยนแปลงนะคะ รอคอยการติดต่อ รอคอยบางเรื่องราว ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวัง มีน้ำตา ทำร้ายหัวใจกันนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่มีเข้ามาแล้วหาทางออกไม่ได้ จมอยู่กับปัญหา มีความเครียด มีความกังวล ว้าวุ่นใจนะคะ คนคนนี้หากว่าเขาเคยไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคำพูดคำจาก็ได้นะคะ ที่ทำร้ายหัวใจกัน เขายังคงรู้สึกผิดกับคำพูดนั้นกับการกระทำนั้นอยู่ หากว่าคุณโกรธเขา คุณงอนเขา ตอนนี้นะคะ เขารอคอยที่โอกาสที่คุณจะให้อภัยเขา หรือว่ารอคอยข้อความ รอคอยการติดต่อจากคุณด้วยนะคะ ไม่กล้าทักมาหา ได้แต่รอคอย ได้แต่เฝ้าคอย พลังงานของคนคนนี้นะคะ นอกจากจะปากแข็ง มีอีโก้ มีทิฐิ มีฟอร์มแล้วนะคะ แต่ในหัวใจได้แต่เฝ้าคอยรอคอยทั้ง 7 เหรียญแล้วก็ 3 ไม้ ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นหยิ่งไปงั้น ลึกๆในใจกระวนกระวายใจเฝ้ารอเฝ้าคอยมากๆ ตัวคุณเองก็มีอีโก้ มีศักดิ์ศรีในตัวเองไม่แพ้กันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาหากตอนนี้คุณโกรธใครอยู่ คุณงอนใครอยู่ ใครที่ทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบอารมณ์ เขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้รู้สึกผิดในเรื่องราวนั้นมากๆ แล้วก็เฝ้ารอเฝ้าคอยการติดต่อจากคุณ เฝ้ารอข้อความจากคุณ การให้อภัยจากคุณ ไม่กล้าที่จะทักหาคุณนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่า หากว่าคุณโกรธใครอยู่ ต่างคนต่างจะไม่ง้อกัน ต่างคนต่างจะไม่ทักหากันก่อน ได้แต่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยอีกฝ่ายหนึ่งทักมา ตั้งหน้าตั้งตารอคอยให้อีกคนหนึ่งทักมาหาก่อนนั่นเองนะคะ พลังงานของการรอคอยของการเฝ้าคอยของเขาจะเข้มข้นกว่าคุณ ของคุณดูเหมือนอยู่ได้นะคะ ไปไหนได้เอง ทำอะไรได้เอง 9 เหรียญนะคะ มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็อาจจะใช้ชีวิตใช้เวลาที่เหลืออยู่กับเพื่อนกับฝูงไปเที่ยว ไปไหนกันพูดคุย แล้วก็ระบายความรู้สึกกับคนใกล้ตัวกับเพื่อนที่สนิทก็ได้ แต่ของเขาในตอนนี้เหมือนกับอยู่ตามลำพัง ในหัวใจเฝ้ารอเฝ้าคอย รู้สึกผิด รู้สึกเสียดาย ในการทะเลาะกันหรือว่าในการทำผิดก่อนหน้านี้นะคะ ไม่น่าจะทำ ไม่สมควรที่จะทำจนทำให้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มันบานปลาย ยังไม่กลับมาพูดมาคุยกัน หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสในการกลับมาพูดมาคุยกันอีกไหม จะเริ่มต้นยังไงนั่นเองนะคะ หากว่าเขาไม่ทำสิ่งนั้น เขาไม่ทำร้ายหัวใจคุณ สถานการณ์คงไม่แย่ไปแบบนี้นั่นเองนะคะ